สวัสดีครับฟาร์มปลาไหลนาวากิวบ่าวสกลคนมักม่วนครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรสุขุสุขคนครับ ครับ อันนี้ก็แยกไส้เรียบร้อยครับนี่ ไส้นี่จะเป็นไส้ สิบเส้นครับ แยกไส้ไว้แล้ว ครับหากพี่น้องเกษตรกร ท่านใดอยากจะหัดลงหัดเลี้ยง ปลาไหลเป็นรายได้เสริมกับ ฟาร์มปลาไหลนาวากิวยินดีให้คำแนะนำเนาะครับ หรือว่าจะได้จะ ได้ ไป คุ้นเอากะ ยินดีคือเก่าครับ ให้บริการทุกท่านนะครับ สอบถามกันได้นะครับ ฟาร์มปลาไหลนาวากิวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะ นี่ครับเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยครับอยู่นี่ก็ประมาณหมื่นกว่าโตว